วันนี้เราจะมาทดลองชิม เค้กทุเรียน Bake a Wish นะคะ น้องพนักงานบอกว่าชิ้นนี้เป็นทุเรียนแท้ๆวิจริงด้วย แต่แลดูนิ่มๆ คือถ้าเป็นปกติทุเรียนนิ่มขนาดนี้เราอาจจะไม่กิน แต่พอเป็นเค้กเดี๋ยวจะลองชิมดูก่อน อันนี้เป็นฟรุตทาร์ต อันนี้เป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ ลองกินทุเรียนแล้วนะ
อ่า
ตีดิว ว้าย
<laughs> เป็นไงทุเรียนทุเรียน
อืม คือเขาเอาทุเรียนอะไปตีกับอะไรก็ไม่รู้อะมันไม่ใช่ทุเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันคือทุเรียนแท้ๆจริงๆ
ไม่ใช่เค้กเอ้ยไม่ใช่ไอติมด้วย
ไม่ใช่ติม
แล้วมัน
มองไม่ค่อยเห็น เอาแฟลชออกก่อน
อืม
เนี่ยเนื้อมันเป็นแบบเนี้ย อืม อร่อย ทุเรียนหอมๆ หวานนิดๆ ไม่หวานมาก
แล้วตรงหนามคือปกติใช่ไหม
หนามคือครีม
ที่แอบชิมไปคิด
โอ้ยหนามหวานมากเลย
อืม
ตัวหนามนะหวานหวาน แต่ตัวอันนี้เองอ่ะไม่หวานมาก อร่อย อร่อย ชิ้นหนึ่งประมาณร้อยหกสิบห้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิด
ร้อยห้าห้า
ร้อยห้าห้าเออ
แพงสุดเอ๊ะหรือร้อยหกสิบนี่แหละ
ประมาณนี้ค่ะ ใครชอบก็ไปลองนะคะ Bake a Wish ค่ะ